ดาวร่วงแต่ก่อนนักเตะอาชีพ ตอนนี้นักเตะไร้บ้านจาค็อบเมลลิสไม่มีอะไรแน่นอนหรอกสู่ชีวิตนะ วันนี้เองอาจจะเดินบนเมฆวันต่อมาอาจจะไม่ใช่ก็ได้ จาค็อบเมลลิสคือตัวอย่างอีกคนว่าพวกเอง เมลลิสเป็นเด็กเชฟฟิลด์ก่อนที่เชลซีจะรับมาดูแลต่อในปี สองพันเก้า ตอนนั้นเขาอายุแค่ สิบหก เท่านั้น และเชลซีซื้อถึง หนึ่ง ล้านปอนด์ก็มีแววเลยระในตำแหน่งมิดฟิลด์ถือว่าเป็น wonderkid ได้ค่าเหนื่อยเริ่มต้นที่ แปดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่เลวเลยนะ และได้ประเดิมสนามให้ทีมชุดใหญ่ ในฐานะตัวสำรองเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มดูเหมือนมีอนาคต แต่เปล่าเลย เพราะต่อมาถูกปล่อยยืมไปเซาท์แฮมป์ตัน บาร์นสลีย์แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นถาวร ซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากบิลลี่ คลิฟฟอร์ด มิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมวัย สิบเก้า ปี พกระเบิดควันที่คาดว่านำมาจากสนามเล่นเพนบอลติดตัวเข้ามา ก่อนลงฝึกซ้อมช่วงเช้า เมลิสเห็นเขาก็นึกสนุกทำให้ระเบิดควันทำงานในห้องแต่งตัวที่สนามฝึกซ้อมของสโมสรจนเกิดควันขโมง สร้างความแตกตื่นไปทั่วแคมป์